สวัสดีครับ ผมนายณัฐกานต์ จำเริญสุขนะครับ ห้อง อี แปด วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง หนึ่งจุดหนึ่ง หัวข้อเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ด้านการบันเทิงและกลไกการทำงานของระบบต่างๆ เป็นเป็นต้น ประโยชน์ทั้งหมดจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนนี้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงพลังงานให้ให้ไปอยู่ในรูปแบบหลายรูปแบบ และข้อมูลในการการใช้งานถือเป็น ถือเป็นงานด้านพื้นฐานของวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบวงจรและการใช้งานด้วยการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลที่ต้องการใช้งานจากพลังงานจำนวนเล็กน้อยไปสู่พลังงานทั้งหมดเป็นสิ่งจำเป็นของการออกแบบวงจรทั้งสองด้านทั้งสองด้าน แอนะล็อกและด้านดิจิทัลในการประยุกต์ใช้งานด้านพลังงานที่ต้องการใช้งานคลื่นความถี่วิทยุที่กำเนิดขึ้นมารวมถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อทำให้เกิดความเหมาะสมต่อการใช้งานมากขึ้น หน้าที่หลักการ หลักในการทำงานของวงจรส่วนต่างๆ คือถ่ายโอนข้อมูลไปใช้งานนั่นเอง การทำงานทั้งหมดในด้านต่างๆ เหล่านี้จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้น อิเล็กทรอนิกส์ กำลังเป็นการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ใช้อุปกรณ์ประเภท Solid State หรือสารกึ่งตัวนำเป็นของแข็ง ผลิตขึ้นมาให้ ให้เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดต่างๆนำไปใช้การควบคุมเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าให้อยู่ในรูปแบบปริมาณต่างๆ ตามความต้องการนำไปใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรและระบบการทำงานที่จำเป็นต้องใช้กับแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในปริมาณมากๆ นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการวิจัยในด้านต่างๆของวิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวข้องกับงานในด้านการออกแบบระบบไฟฟ้าการออกแบบระบบวงจรการควบคุมการทำงาน การใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ช่วยควบคุมการทำงานรวมถึงการประยุกต์ใช้งานด้านด้านอื่นที่มีระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเกี่ยวข้องเช่น ด้านเครื่องมือ ด้านเครื่องจักร ด้านระบบควบคุมการทำงาน ด้านการทำงานโดยอัตโนมัติ และด้านหุ่นยนต์เป็นต้น ระบบงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์กำลังแสดงดังรูป เดี๋ยวจะแสดงขึ้นขึ้นตรงนี้นะ จากรูป หนึ่งจุดหนึ่ง แสดงระบบงานที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์กำลังจะพบว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะต้องใช้ ใช้กันพลังงานไฟฟ้าค่าสูง จะต้องนำอิเล็กทรอนิกส์กำลังเข้าไปร่วมงานทำงานด้วยเสมอ เช่นยานพาหนะใช้ไฟฟ้า ในการขับเคลื่อนการขนส่งด้านต่างๆ โครงข่ายกำลังเชื่อมต่อระบบสื่อสาร การขับเคลื่อนมอเตอร์ใน อุตสาหกรรม ศูนย์กลางข้อมูลใช้ ยู พี เอส เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรองและพลังงานหมุนเวียน ควบคุมและเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการทำงานเป็นต้น อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะมีคุณสมบัติในการทำงานที่ประกอบด้วยการมีประสิทธิภาพที่ดี สามารถควบคุมได้ มีความง่ายในการทำงาน และมีความเชื่อถือได้ อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง และการควบคุมพลังงานไฟฟ้าด้วยตนตนเอง แหล่งพลังงานไฟฟ้ามีความหลากหลายมากมายหลายชนิด หลายรูปแบบ ซึ่งธรรมชาติของระบบจำเป็นต้องใช้การทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วย ทำให้สามารถนำพลังงานไฟฟ้าไปประยุกต์ใช้ใช้งานได้ ด้วยความสามารถในการการแปลงพลังงานและการจัดการกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ซึ่งเป็นการการเป็นกรอบการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์กำลังถูกกำหนดไว้ในด้านการแปลงพลังงานไฟฟ้าไปอยู่ในรูปแบบต่างๆ และการประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นวงจรเรียงกระแส เป็นการแปลงไฟฟ้า เอ ซี ไปเป็นไฟฟ้า ดี ซี ถือเป็นตัวอย่างที่พบเจออย่างมากที่สุด คำนิยามของวงจรที่แสดงถึงความหมายในการทำงานของคำต่อไปนี้ อินเวอร์เตอร์ เป็นการแปลงไฟฟ้า ดี ซี เป็นไฟฟ้า เอ ซี คอนเวอร์เตอร์ เป็นการแปลงกำลังไฟฟ้าจากชนิดหนึ่งไปเป็นกำลังไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งสำหรับแบ่งจ่ายไฟฟ้ากำลังไฟฟ้า และการแปลงพลังงานขึ้นมาใหม่ เป็นต้น นอกจากนี้อิเล็กทรอนิกส์กำลังยังมีการการประยุกต์การใช้งานมากมาย มากมายหลายด้าน เดี๋ยวจะแสดงภาพ หนึ่งจุดสอง ไปข้างบนนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นตรงนี้นะครับ จากรูป หนึ่งจุดสอง แสดงการประยุกต์ใช้งานในหลายด้านของอิเล็กทรอนิกส์กำลังสามารถนำไปไปพัฒนางานได้อย่างกว้างขวาง และแพร่หลายทำให้อิเล็กทรอนิกส์กำลังมีบทบาทสำคัญในการทำงานใช้เป็นศูนย์รวมในการทำงานด้านต่างๆ ประกอบด้วยด้านกำลังและพลังงาน ได้แก่เครือข่ายสาธารณูปโภค แหล่งจ่ายกำลัง และการขับมอเตอร์ ด้านระบบการด้านระบบและการควบคุม ได้แก่การทำงานของระบบ ควบคุมการป้อนกลับ และควบคุมสวิตช์ และด้านอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ได้แก่วงจร สารกึ่งตัวนำ และเกี่ยวกับแม่แม่เหล็ก ยังรวมไปถึงการออกแบบวงจรต่างๆ มีประโยชน์ในการควบคุมด้านกำลังไฟฟ้าใช้แก้ปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะพิเศษของอิเล็กทรอนิกส์กำลังการทำงานจะเน้นไปที่อุปกรณ์สารกึ่งตัวนำขนาดใหญ่ การประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับการจัดจัดเก็บพลังงานและวิธีการควบคุมโดยเฉพาะที่ต้องนำไปใช้กับระบบงานที่ไม่เป็นเชิงเส้นในการศึกษาสิ่งต่างๆ ของวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะแสดงค่าอยู่ในส่วนประกอบของระบบแอนะล็อก ดิจิทัล และความถี่วิทยุครับครับ